สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ริศอยู่ที่ตึก SM Tower นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าตึกค่ะริศจะพาเพื่อนๆมาร้านถั่วแปบสดนะคะ เขาทำได้น่าทานมาก น้องคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ น้องอีกคนสวัสดีนะคะ เป็นถั่วแปบนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะทำแบบใส่โถแบบนี้ใส่แบบเขาเรียกหม้อแบบนี้นะคะ คล้ายๆทำไอ้นี่เลยนะข้าวเกรียบปากหม้อ
ปากหม้อ
ข้าวเกรียบเขาเรียกอะไรถั่วแปบนะคะ
ถั่วแปบสดค่ะ
น่ากินแป้งบาง
แป้งบางค่ะ
อันนี้เจด้วยใช่ไหมคะ
เจค่ะเจ
โอ้ยหวานคอลิสแล้ว <laughs> ได้กิน
เจทั้งร้านเลย
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ขายยังไงอะคะ
30 บาท
กล่องละ30 บาทนะคะ นอกจากถั่วแปบแล้วก็ยังมีขนมชั้นใบเตยกุหลาบนะคะ
สั่งได้นะคะ
น่ารักอ่ะ สั่งได้มีบริการสั่งด้วย แต่ลูกค้าทานถั่วอย่างเดียวเยอะเหมือนกันนะคะ
ที่นี่ที่ ลูกค้าประจำจะเยอะทานถั่วอย่างเดียว
มีลูกค้าประจำมาประจำที่นี่ตึก SM วันอังคารนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หลังเที่ยงไปแล้วไปเจอกันที่สัมมกรนะคะ เมืองเอก
เอา เดิม แล้วก็ขาย
โหกินร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะ
ถั่วแปบขนมชั้นสั่งได้ค่ะ 30 บาทค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
น้องเวียนไปขายตามตลาดใช่ไหมคะ
ปกติหนูประจำตลาดสัมมากรเมืองเอกค่ะสัมมากร2ค่ะ
วันอะไรอะคะ
ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
ทุกวันเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้แบบว่าได้มาที่นี่นะคะ
ทุกวันอังคารจะอยู่ที่นี่ค่ะแล้วตอนบ่ายก็จะขายที่นู่น
อ๋อวันอังคารช่วงเช้าถึง
เที่ยง
เที่ยงอยู่ที่นี่นะคะ ประจำที่
ตลาดสัมมากรเมืองเอก
ตลาดสัมมกรนะคะ ตลาดเป็นตลาดตอนช่วงกี่โมงคะ
เที่ยงถึงเย็นถึงค่ำค่ะ
เที่ยงถึงเย็นนะคะ
ค่ะ
รับออกงานนอกสถานที่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
รับออกงานนอกสถานที่ทำส่งตามออเดอร์นะคะ
ได้ค่ะ
มีแอปพลิเคชันสั่งไหมคะ หรือว่าแอปพลิเคชันสั่งได้ทางออนไลน์หรือ
ฟู้ดแพนด้ากับไลน์แมนแล้วก็โรบินฮูดค่ะ
Panda นะคะ
แต่ว่าปักหมุดจะอยู่ที่สัมมากรเมืองเอกอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ น่าจะสั่งได้ทุกแอปเลยค่ะ
foodpanda LINE MAN สั่งได้ทุกแอปนะคะ เบอร์โทรติดต่อก็เบอร์นี้เลยไหม
ใช่ค่ะวันนี้เลย
085 นะคะ 375 4012 นะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากทานนะคะ อาม่าริศมีแฟนคลับเป็นอาม่านะ อาม่าอยากทานไหมไม่รู้
สั่งได้ค่ะลูกค้าร้อนๆเลย ใหม่สดทุกชิ้นนะคะ
ข้าวกล่องคนละสองคนละสาม จ้ะ ที่จะแบบ ตอนแรกบอกว่าเลี้ยง
สวัสดี
ที่เห็นแล้วหิวอ่ะ
พอมันแบน
แป้งบางนุ่มนะคะ เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มแน่นๆ
สวัสดีค่ะ ซื้อฝากทานเย็นได้ค่ะใหม่สดทุกชิ้นค่ะลูกค้าขอบพระคุณค่ะ
ถ้าตักให้น้อยแล้วก็เน้นข้าวสักหน่อยข้าว
ไม่เอามะพร้าวค่ะค่ะขอบคุณนะไม่มะพร้าวค่ะ
เขาก็ให้ที่เป็นข้าว
เออดีนะไม่เอามะพร้าว
100อ่ะ
เท่าไหร่คะ30 บาทค่ะลูกค้า
อย่างได้ร้อยนะ600เพราะว่ามัน เขาก็ไม่ได้ตักเยอะกับข้าวแต่ว่าของข้าวให้มัน ไว้ ที่เหลือเขาต้มปลากินก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออน่ากินอ่ะ
ขอบคุณนะ
เขาก็เลยต้องเอาคนละสองไง ที่บางคนอ่ะถือมาสองกล่องมาซื้อข้าวเปล่าเพิ่มก็ยังมี มัน200กล่องก็จริงแต่ว่าเวลาแจกจริงๆอ่ะมันได้ไม่ถึง100คนอ่ะ ในตึกนี้ก็เป็นร้อยแล้วข้างนอกก็ไม่มีกล่องก็เฉียดไปร้อยแล้วฮะ เขาไม่จำกัดว่าใครจะมาเอาเขาทำบุญเขาให้ทุกคนแต่หมายถึงว่าเด็กบนตึกอ่ะ เขาลงมาไม่ทันเขาปล่อยแจกช้า อะไรจ้า
ผมว่า
พวกเรา
เฮ้ยน่ากินจัง
เข้าก่อน7 โมงเขารายงานตัวอยู่
พี่เอากล่องหนึ่ง มีความอยากกินกินเลยค่ะ ไม่ต้องปิด
ที่ถ่ายง่าย
ไม่ต้องปิดค่ะ เดี๋ยวพี่จะชิม
แต่อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้า
ราดน้ำตาลเลยนะคะ
เป็นกับข้าว
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งค่ะ มันต้องโรยใช่ไหมไม่งั้นมันจะจืดใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่หมดใช่ไหม
ไม่หมดค่ะโรยๆนิดเดียว พอแล้วค่ะ พอพอ <laughs> เป็นคนไม่หวาน
ที่ใส่ปลาร้าไม่เยอะเลย
ได้ค่ะ แป๊บนึงนะ
ไม่ใส่
ขอบคุณนะคะ
ไข่
เพื่อนๆลิจะชิม
เท่าไหร่
เอาหกใบ ขนมชั้นค่ะ จัดมา
ลองชิมนะคะเพื่อนๆ
อ้าว
นิ่ม นุ่มนิ่ม ถั่วเยอะด้วย อร่อยค่ะ
โอ้ไม่
นี่ใส่น้ำตาลน้อยนะคะ ไม่ค่อยหวาน อร่อย นุ่มค่ะ เพื่อนๆ นุ่มมาก
คนละปักคนละ
อร่อย
ขอบพระคุณค่ะ
ไม่ข้องใจ
อร่อยอ่ะ น้อง เอาขนมชั้นใบเตยด้วย
ขนมชั้นใบเตย
<laughs> อร่อย
ไม่ปกติมันมี6 1 1
ก็หกไงก็หก
เดี๋ยวลองชิมนี่ ร้านนี้เจที่กินได้เอาขนมชั้นใบเตยค่ะ เปิดให้พี่ด้วยค่ะ
ปกติทุกอย่างมันก็เกิด
เอาขนมชั้นกล่องนึงแล้วขนมถั่วแปบกล่อง
ค่ะ ค่ะลูกค้า
จะไป6 รูนี่ร้านมา2 รูนี่ก็เต็ม
นี่น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
ทำเองนะคะ รับรองเลยค่ะ
ทำเองด้วยอ่ะ
จ้ารับรองเลย
ทำยังไงคะเนี่ยน่ารักมาก
มันเป็นพิมพ์อะค่ะ ลูกค้า
อ๋อเป็นพิมพ์นะคะ ริจะกินริจะกิน ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
กลัวร้อน แต่กลัวหนาวเพราะหลังจากคลอดครั้งที่สองเนี่ยหนอ
ชอบกินขนมอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> อร่อยพ่อค้ามองเลยอร่อยอร่อยนิ่มนิ่ม นุ่มนิ่มอ่ะน่ารักอร่อยนุ่มนิ่ม
เหนียวห่อ เหนียว
ชอบอ่ะชอบขนมชั้น
หวานมัน
ขนมชั้นเป็นสูตรของแม่ค่ะ
เป็นสูตรของแม่นะคะคุณแม่ทำเป็นคนทำขนมมานานเลย
แม่ สอน
แม่สอน
แล้วหนูทำแม่พักผ่อนแล้วค่ะแม่ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
มันใสๆนุ่มๆเหมือนอะอร่อยอะค่ะเพื่อนๆบอกไม่ถูกอะ กินต่อไปกินต่อที่บ้านดีกว่านะเกะกะร้านน้องเขา
ใส่ถุงให้ไหมใส่ถุงไหม
เก็บเลยค่ะใส่ถุง อร่อยค่ะเพื่อนๆ ร้านถั่วแปบสดเพื่อนๆไปเจอกันได้ที่ตลาดสัมมกรนะคะ
เมืองเอกค่ะ
เมืองเอก เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ อร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะ
เพจอะไรอะคะพี่
YouTube ค่ะ
อ๋อ YouTube Channel
ช่อง YouTube ค่ะใช่ ช่อง Richie on the way RICHIE ค่ะ
RS สวัสดีค่ะ